ซูเหยา เมื่อฉันกลายเป็นแม่เลี้ยงผู้โหดร้าย ตอนที่สามสิบห้าถึง ตอนที่สามสิบหก ตอนที่สามสิบห้า มู่หานที่เห็นภรรยายิ้มแย้มอย่างมีความสุข เขาก็ดีใจตามไปด้วย เขาคิดว่าภรรยาของเขาในตอนนี้เป็นเหมือนคนละคนกับคนเก่า ชนิดหน้ามือเป็นหลังมือ หาคำใดมาเปรียบเทียบไม่ได้เลย ในระหว่างที่ครอบครัวมู่หานกำลังรู้สึกยินดีกับความสุขที่ได้รับ บ้านมู่เดิมกลับมีแต่ความวุ่นวาย ชินเจียวและเพื่อนอีกสองคนเมื่อวิ่งมาถึงบ้านมู่ พวกเธอก็รีบวิ่งไปหาจิวเหลียนเหมือนแมลงวันไร้หัว เนื่องจากไม่มีใครถามมู่ฟางมาก่อนว่าย่าเป็นลมอยู่ที่ไหน เจอแล้ว ฉันเจอแล้ว เสียงเพื่อนร่างผอมของชินเจียวตะโกนขึ้น เมื่อได้วิ่งมาที่หน้าคอกหมูแล้วเห็นชินเจียวนอนสลบกองอยู่กับพื้น สภาพที่เธอเห็นนั้นหญิงชราเอามือกุมท้องนอนคุดคู้อยู่ และถ้าหากเธอมีความสังเกตอีกสักนิดจะเห็นได้ว่ามีกองอาเจียนอยู่ห่างไม่มากจากตัวของชินเจียว จิวเหลียนและเพื่อนรูปร่างเตี้ยกว่า เมื่อได้ยินเสียงของเพื่อนตัวเอง เธอทั้งสองก็รีบวิ่งตามเสียงนั้นมายังคอกหมูที่อยู่หลังบ้านทันที จิวเหลียนไม่รอช้า เธอรีบอุ้มแม่สามีของตนเข้ามาในอ้อมแขน แล้วรีบนำตัวของชินเจียวมาวางบนเสื่อที่ปูอยู่บนแคร่ที่ทำจากไม้ไผ่ใต้ต้นไม้ที่ตั้งอยู่บริเวณลานหน้าบ้าน ตอนที่เธออุ้มแม่สามีตัวร้ายของตนขึ้นมานั้น เธอรับรู้ได้ว่าตัวแม่สามีเย็นมาก ครั้งแรกที่เธอสัมผัสร่างแม่สามีเธอได้เกิดความรู้สึกผิดจากการกระทำของตนไปชั่วขณะหนึ่ง แต่แล้วเมื่อเธอคิดถึงการที่ตนถูกกดขี่และโดนดูถูกมาโดยตลอด ก็ได้ทำให้เธอหายจากอาการขลาดกลัวนั้น กลายมาเป็นความรู้สึกสมน้ำหน้าขึ้นมาแทน ยายแก่ ฉันหวังว่า ยามเมื่อแกเหยียบไปยังยมโลกแกคงจะคิดได้บ้างนะ แล้วอย่าโทษฉันเลยที่ทำแบบนี้ เนื่องจากเรื่องทั้งหมดเป็นเพราะแกทำตัวเอง จิวเหลียนคิดในใจยามมองร่างที่นอนนิ่ง และน่าจะไร้สัญญาณชีพไปนานแล้ว แต่ทว่าการแสดงออกของจิวเหลียนหากซูเหยาได้มาเห็น เธอก็สามารถดูออกได้แน่นอนว่ามันเป็นของปลอม เธอทำเป็นบีบนวดร้องตะโกนเรียกแม่สามีของตนเสียงดัง โดยเพื่อนอีกสองคนที่มาด้วยกันนั้น หลังหายจากอาการตกใจ เธอทั้งสองก็เข้ามาช่วยบีบนวดให้ฉินเจียวเช่นกัน โดยที่เธอสองคนไม่รู้เลยว่าทำไปก็เป็นการไร้ประโยชน์ และยังเป็นการกระทำที่เอื้อต่อแผนการของจิวเหลียนให้สมบูรณ์มากขึ้นอีกอย่างไม่รู้ตัว ในระหว่างที่จิวเหลียนกับเพื่อนอีกสองคนทำการนวดเฟ้นให้กับฉินเจียวอยู่นั้น หูของจิวเหลียนก็ทำงานอยู่ด้วย เธอพยายามคอยฟังเสียงจากภายนอก และเมื่อเธอได้ยินเสียงจอกแจ๊กจอแจเริ่มดังมาจากที่ไกล และเสียงนั้นก็เริ่มดังเข้ามาใกล้เรื่อยๆ จิวเหลียนจึงคิดจะเล่นละครบทโศก ตามที่ตัวเองคิดออกมา เธอเริ่มส่งเสียงคร่ำครวญเค้นน้ำตาของตัวเองให้ไหลเหมือนสายน้ำจากการหยิกที่ต้นขาของตนอย่างแรง กระตุ้นให้ตัวเองเกิดการเจ็บปวด การกระทำของเธอแม้จะทำให้เพื่อนอีกสองคนแปลกใจ แต่พวกเธอก็ไม่ได้คิดติดใจสงสัยอะไรออกมา เพราะเธอคิดอย่างบริสุทธิ์ใจว่าจิวเหลียนคงจะเสียใจจริงๆ ที่นี่เกิดอะไรขึ้น มูฟางวิ่งไปตามฉันมาบอกว่าย่าเป็นลม แล้วนางเท่าฉินอยู่ไหนแล้วฟื้นหรือยัง ฉีอันเปิดปากถามนำมาก่อนในระหว่างที่เขากำลังก้าวเท้าเหยียบเข้ามาในลานบ้านมู่เดิม โดยที่หัวหน้าหน่วยและชาวบ้านที่คิดจะมาร่วมชมความสนุกแห่เดินตามฉีอันเข้าไปติดๆ พร้อมด้วยเสียงผู้แสดงความคิดเห็นต่างๆนานาออกมา ผู้ใหญ่ หัวหน้าหน่วยช่วยแม่สามีของฉันด้วยได้โปรด เธอนอนแน่นิ่งไปตั้งนานแล้ว ไม่ว่าฉันจะเรียกยังไงเธอก็ยังไม่ยอมลืมตาขึ้นมา ฮือฮือ เสียงผู้สั่นเครือดังออกมาจากปากของจิวเหลียน เธอแสดงท่าทีเสียใจสุดจะกล้ำกลืนออกมา ทำให้ผู้คนที่ได้เห็นท่าทางของจิวเหลียนต่างตกตะลึง และไม่คิดว่าหญิงใจดำผู้นี้จะร้องไห้เสียใจเป็น ใครก็ได้ ไปเรียกเฒ่าหมงมาดูยายเฒ่าฉินสิ เสียงดังของฉีอันสั่งลูกบ้านของตนที่ยืนมุงกันอยู่ในตอนนี้ เมื่อเขามองเห็นสภาพของจิวเหลียน มู่ปิง นายไปตามมู่จาง มู่อัน มู่หานมาเถอะ ให้พวกเขามาดูฉินเจียวสักหน่อย ฉีอันพูดขึ้นกับมู่ปิงที่เป็นลูกชายคนโตของฉินเจียว ไปตามมาทำไม คนพวกนั้นตัดขาดกับคนบ้านผมไปนานแล้วเผื่อผู้ใหญ่บ้านจะลืม มู่ปิงกล่าวออกมาอย่างไม่รู้สึกยินดียินร้าย และไม่เป็นห่วงแม่ของตนเลยสักนิด เท่าหมงมาแล้ว หลีกทางกันหน่อย เสียงพูดของชาวบ้านชายดังขึ้นท่ามกลางฝูงชนที่มุงดูร่างของชินเจียว เท่าหมงผู้ซึ่งเป็นหมอสมุนไพรประจำหมู่บ้านที่มีความรู้ไม่ได้มากนัก อาศัยการรักษาแค่เพียงโรคเล็กน้อยที่ตนเคยได้เรียนรู้ลักจะมาสมัยหนุ่มๆ ก่อนที่จะย้ายมาอยู่ยังหมู่บ้านที่ห่างไกลอย่างหมู่บ้านตงไห่แห่งนี้ เมื่อเขาเห็นสภาพของชินเจียวได้อย่างถนัดตา เขาถึงกับรู้สึกตัวเย็นเฉียบขึ้นมาทันที ภายในใจเท่าหมงแม้จะแน่ใจแล้วว่าร่างของฉินเจียวน่าจะหมดลมหายใจไปนานแล้ว แต่เพื่อความแน่ใจ เขาถึงได้ลงมือตรวจตามจุดชีพจรของหญิงที่มีวัยไม่ต่างจากตนอีกครั้ง ท่ามกลางสายตาที่มองมาที่เขาด้วยความหลากหลาย โดยเฉพาะจิวเหลียนแม้ใบหน้าจะน้ำตานองเหมือนกำลังเสียใจ แต่สายตาที่มองไปตามมือของเท่าหมงนั้น ปรากฏแต่ความมุ่งร้ายเกลียดชัง จนเท่าหมงที่เป็นผู้ถูกมองยังรู้สึกได้ จนถึงกับต้องเงยหน้าขึ้นมามองรอบๆตัว เขาก็ไม่เห็นอะไร หรือว่าเขาจะคิดมากไปเอง เท่าหมงคิดก่อนที่จะหยุดมือของตนที่ทำการตรวจฉินเจียวลง ยายเท่าฉินเป็นยังไงบ้างเท่าหมง ฉีอันถามออกมาด้วยน้ำเสียงไม่ค่อยดีนะ เขาไม่อยากจะให้มีเรื่องร้ายเกิดขึ้นเลยจริงๆ ตายแล้ว เท่าหมงพูดออกมาเพียงสองคำ จิวเหลียนเมื่อได้ยินคำยืนยันจากตาเท่าหมง เธอถึงกับร้องไห้โฮออกมาเสียงดัง ก้มหน้าฟุบลงอยู่ข้างร่างที่เย็นชืดของฉินเจียว การกระทำของเธอนั้นได้เรียกให้ชาวบ้านรู้สึกน้ำตาซึมออกมา เนื่องจากพวกเขาคิดว่าสะใภ้ผู้นี้ช่างมีใจกตัญญูต่อแม่สามีเสียจริง ซึ่งผิดกับลูกชายอย่างมู่ปิง ที่แม้ว่าเขาจะตกใจแต่ใบหน้านั้นปราศจากร่องรอยของความเสียใจให้ได้เห็น การแสดงของจิวเหลียนถือว่าเป็นการแสดงที่สมจริงเป็นอย่างมาก ทั้งที่คนที่ก้มหน้าอยู่อย่างจิวเหลียนหากใครได้มองเห็น จะได้รู้ว่าเธอมีรอยยิ้มที่กว้างเพียงใด ผู้ใหญ่บ้านเกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นเหรอ ถึงให้คนไปตามพวกผมมาที่นี่กัน เสียงมู่จางถามกับผู้ใหญ่บ้าน เมื่อเขาได้เดินเข้ามาในลานบ้านที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นของตน และที่เขาต้องยอมเสียมันไป ก็เพื่อความสงบสุขของเขาและลูกชายอย่างมู่หานมู่อันเพียงเท่านั้น สหายมู่จาง ยายเท่าฉินตายแล้ว ฉีอันพูดขึ้นเมื่อเขาได้ยินเสียงของมู่จาง หล่อนเป็นอะไรตายเหรอ หล่อนมีร่างกายแข็งแรงกว่าฉันเสียอีก มู่จางถามขึ้นด้วยความสงสัย โดยไม่มีความเสียใจอาวรณ์ใดๆให้กับหญิงใจดำคนนี้ คนที่ตามหลังมู่จางมาอย่างมู่หาน ซูเหยา มู่อัน และสื่อซิงก็ได้หามีท่าทางโศกเศร้าเสียใจ เหมือนอย่างที่จิวเหลียนแสดงออกไม่ กลับกัน การกระทำของจิวเหลียนยิ่งเข้าไปกระตุ้นความสงสัยบางอย่างในตัวของซูเหยา ที่เธอไม่คิดว่าคนอย่างจิวเหลียนที่เป็นคนประเภทเดียวกับฉินเจียวจะหลั่งน้ำตาให้ใครเป็น หากเป็นน้ำตาแห่งความดีใจยังจะดูมีความน่าเชื่อถือกว่าด้วยซ้ำ ในระหว่างที่ทุกคนตกอยู่ในความเงียบและต่างมองไปที่ร่างของฉินเจียวอยู่นั้น ซูเหยาก็เลยลองเดินสำรวจไปรอบๆบ้านหลังนี้ ตามคนที่ไปบอกมู่หานว่าฉินเจียวเป็นลมที่คอกหมู อาการไม่ค่อยดีนักให้พวกเขามาดู นางตัวขี้เกียจหล่อนมาทำอะไรตรงนี้ เสียงพูดของเด็กชายวัยเก้าขวบ ที่เพิ่งจะตื่นถามขึ้นกับซูเหยาด้วยน้ำเสียงไม่พอใจซูเหยาที่ได้ยินคำพูดของเด็กนิสัยเสีย เธอคิดว่าไม่อยากจะเถียงกับเด็ก เธอจึงได้หันหลังเดินกลับมายังที่ลานหน้าบ้านตามเดิม บางทีหากซูเหยาเดินเข้าไปอีกนิด เธออาจจะจับสังเกตอะไรบางอย่างได้ โธ่ นึกว่าจะแน่เสียงของมู่ซือนึกในใจอย่างดูถูก สหายหลีกทาง เสียงห้าวดุดันดังออกมาจากปากของบุคคลผู้มาใหม่ ทำให้ชาวบ้านที่กำลังยืนล้อมแคร่ไม้ที่มีร่างของฉินเจียวนอนอยู่ต่างพากันหลีกทาง มีคนไปแจ้งพวกเราว่าที่นี่มีคนตาย พวกเราก็เลยมาดู ที่นี่มีหมอหรือเปล่า สาเหตุการเสียชีวิตคืออะไร ทหารแดงผู้มาใหม่ถามออกมาอย่างยาวเหยียด เมื่อเขามองเห็นร่างที่นอนแน่นิ่งอยู่ด้านหน้า สหาย เรื่องนี้ต้องถามเท่าหมงครับ เขาเป็นหมอสมุนไพรของหมู่บ้านเรามานานแล้ว ฉีอันตอบทหารแดงพวกนี้ด้วยความหวั่นเกรง ใครคือเท่าหมง ใช่คุณหรือเปล่า ถ้าอย่างนั้น คุณช่วยสรุปการตายของคนนี้ออกมาที พวกผมจะต้องกลับไปรายงานหัวหน้าอีก ทหารแดงนายนั้นถามขึ้น และเมื่อเห็นฉีอันชี้นิ้วไปยังชายชรามีหนวดยาว ทหารแดงนายนี้จึงได้ถามไปยังคนที่ฉีอันชี้ขึ้นมาอีกครั้ง ใช่ใช่ครับ เสียงที่แสดงถึงความหวั่นเกรงของเท่าหมงอ้อมแอมตอบออกมาไม่เต็มเสียงนัก หล่อนตายเพราะอะไรอย่างนั้นเหรอ มีร่องรอยของการทำร้ายหรือไม่ ทหารแดงถามออกมาอีกครั้ง พร้อมกับเตรียมจด นางฉินตายจากการหิวตายครับ เท่าหมงตอบนายทหารออกมาด้วยน้ำเสียงหนักแน่น สีหน้าแสดงความจริงจัง เขาแค่เดาเอาเท่านั้นแหละ ยุคที่ต้องใช้แรงงานหนักอาหารไม่พอแบบนี้ จะให้เป็นเรื่องอื่นไปได้ยังไงกัน เท่าหมงคิด ขอบใจ ผู้ใหญ่บ้านก็จัดการศพไปก็แล้วกัน ออกหนังสือการตายด้วยนะ ถ้าอย่างนั้นพวกผมขอตัวก่อนก็แล้วกัน ทหารแดงพวกนั้นพูดขึ้นแล้วก็พากันเดินจากไป อะไรนะ หิวตายง่ายๆแค่นี้ ไม่สืบอะไรเพิ่มแล้วอย่างนั้นเหรอ ซูเหยาที่ได้ยินผลสรุปที่ไม่อยากจะเชื่อ เธอถึงกับกล่าวแย้งขึ้นในใจ แต่เธอไม่คิดที่จะเอ่ยคัดค้านอะไรทั้งสิ้น เนื่องจากเธอคิดว่ามันไม่จำเป็นที่จะต้องทำให้เรื่องวุ่นวาย และให้ตัวเองรวมถึงครอบครัวเดือดร้อน ยุคนี้ก็รู้ๆกันอยู่ว่าเป็นอย่างไร เธอไม่ใช่คนดี ขนาดจะต้องเรียกร้องความเป็นธรรม ให้กับคนที่โหดร้ายกับเด็กมาโดยตลอดหรอกจริงไหม สำหรับคนที่รู้ความจริงถึงสาเหตุการตายของฉินเจียวอย่างจิวเหลียนก็ถึงกับยิ้มย่อในใจ ให้กับการสรุปการตายที่รวดเร็วแบบนี้เช่นกัน โง่กันจริงๆเธอคิด ดังนั้นการจัดการศพของฉินเจียวก็จบลงไปอย่างรวดเร็ว ศพก็จัดการไปตามมีตามเกิด โดยการเอาไปฝังไว้ที่สุสานท้ายหมู่บ้าน บูปิงลูกชายคนโตที่ฉินเจียวรักนักรักหนา เขาไม่ได้รู้สึกอะไรอาวรณ์ให้แม่ผู้จากไปเลยสักนิด และยังเอาเงินที่ฉินเจียวแอบซ่อนไว้ มาใช้ละเลงไปกับบ่อนเถื่อนที่มีการแอบเปิดจนหมดตัว ด้านจิวเหลียนตอนนี้ก็รู้สึกเหมือนกระต่ายที่โลดแล่นได้อย่างอิสระ เนื่องจากไม่มีใครมาด่าทอเธอเช้ากลางวันเย็นอีกต่อไป และเธอยังได้เป็นใหญ่ในบ้านอีกด้วย แต่วันเวลาเหล่านี้จะอยู่ได้นานแค่ไหนไม่มีใครรู้ และก็ไม่มีใครคิดจะสนใจในเรื่องปากท้องของบ้าน ทางด้านครอบครัวมู่สามคนที่ได้แยกตัวออกมานานแล้ว พวกเขาก็ไม่มีใครคิดสนใจในเรื่องของบ้านคนอื่นเหมือนกัน ยิ่งทางด้านซูเหยานั้น แม้เธอจะติดใจในเรื่องการตายของชินเจียว แต่เธอก็ไม่คิดจะพูดออกไปให้ใครฟัง หลังจากนั้นไม่นานเธอก็ลืมเลือนไป เพราะเธอคิดแค่ต้องการให้ครอบครัวมีกินมีใช้ ไม่ลำบากเพียงอย่างเดียวก็ยุ่งมากพอแล้ว และตอนนี้เธอก็กำลังเตรียมสบู่เพื่อที่จะเดินทางเข้าเมือง เอาสินค้าที่ลูกค้าขาทองคำของเธอได้สั่งมาเอาไปส่งให้อย่างไรล่ะ เงินจ๋า เหยาจะไปรับแล้วนะ เธอคิดอย่างเป็นสุข ตอนที่สามสิบหก มู่หานคะ พรุ่งนี้คุณช่วยไปลางานที่คอมมูน เพื่อเดินทางเข้าเมืองไปเป็นเพื่อนฉันส่งสบู่หน่อยได้ไหมคะ ซูเหยาถามกับมู่หานด้วยสายตารอคอยอย่างคาดหวัง ก็นะ อ้อนเขาบ้าง อะไรบ้าง ให้รางวัลเขาสักนิดดูดูไปเท่าที่ผ่านผ่านมา ผู้ชายคนนี้ก็จัดว่าใช้ได้ดีทีเดียว ซูเหยาคิดอย่างเหม่อพลางมองหน้าสามีของตนอย่างสำรวจ มู่หานที่เห็นสายตาของภรรยา มองมาที่ตนด้วยความคาดหวังแบบนี้ เขาจะสามารถปฏิเสธไปได้อย่างไร และการเดินทางไปเป็นเพื่อนภรรยาก็สำคัญมาก เนื่องจากยังไม่รู้ว่าตอนนี้สถานการณ์ในเมืองเป็นอย่างไร ดังนั้นการไปเป็นเพื่อนเมียคือสิ่งที่ควรทำอย่างที่สุด ผมไปเป็นเพื่อนคุณได้ครับ เพราะช่วงนี้ยังไม่เก็บเกี่ยว แต่ถ้าหลังจากพรุ่งนี้ไปแล้ว หากคุณคิดจะเข้าเมืองอีกครั้ง รอให้ผ่านพ้นช่วงเก็บเกี่ยวไปก่อนนะครับ ผมไม่อยากให้คุณไปคนเดียว มู่หานพูดกับภรรยาด้วยน้ำเสียงเชิงขอร้อง ได้ค่ะ ฉันฟังคุณ ซูเหยาพูดรับคำอย่างเต็มใจ เธอเองก็ไม่ใช่คนดื้อด้านอะไร เป็นผู้หญิงแม้จะเก่ง แต่บางครั้งก็ต้องทำตัวให้ดูอ่อนแอบ้างไรบ้าง มู่หานที่เห็นภรรยายิ้มตอบรับอย่างเชื่อฟัง เขาก็รู้สึกเหมือนมีกวางมากระโดดโลดเต้นอยู่ในอก เช้าวันต่อมาซูเหยาที่ตั้งใจกำลังจะเข้าเมืองกับสามี โดยที่เธอทั้งสองไม่ลืมที่จะพกทะเบียนสมรสไปด้วย เพื่อเป็นการยืนยันตัวตนในที่สาธารณะ ลูกจะต้องทำตัวอย่างไรคะ ยามที่แม่กับพ่อไม่อยู่ ซูเหยาถามกับลูกน้อยที่มองเธอตาแป๋ว ไม่ดื้อครับ ไม่ซนค่ะ ต้องขยันเขียนอักษรครับ ทั้งสามพี่น้องตอบออกมาอย่างน่ารัก ดีมาก เอียงแก้มมาค่ะแม่จะให้รางวัล ซูเหยาพูดขึ้น เด็กน้อยตัวเล็กทั้งสามก็ยินดีกับรางวัลในครั้งนี้กันทั่วหน้า แม่คะ ฉันฝากลูกๆด้วยนะคะ ซูเหยากล่าวกับแม่ก่อนออกจากบ้านอีกครั้ง ไปเถอะ ไม่ต้องห่วงเด็กสามคนนี้ ยิ่งมีเสี่ยวหยางมาอยู่ด้วย ก็ไม่กล้าพากันซนไปไหนหรอก หวานชิงพูดกับลูกสาวเมื่อเธอเห็นเสี่ยวหยางเดินไปหาน้องๆ ซูเหยาที่มองตามสายตาของแม่เธอก็เห็นด้วย เสี่ยวหยางสามารถดึงความสนใจจากพวกเด็กๆได้เป็นอย่างดีจริงๆ มู่หานคะ วันนี้รถไถมีเข้าเมืองหรือเปล่า หากไม่มีเราไปหาที่ลับตาเอาจักรยานออกมากันดีไหม ซูเหยาถามกับสามีอย่างไม่แน่ใจ เราก็ต้องเดินผ่านนี่ครับ เพราะผมก็ต้องไปลางาน คุณลืมหรือไงกัน มู่หานพูดอย่างหยอกล้อภรรยาคนงาม ฉันลืมจริงๆนั่นแหละค่ะ ซูเหยาหัวเราะแห้งๆ พร้อมกับตอบออกมาอย่างเก้อเก้อ มู่หานที่นานครั้งจะได้เห็นภรรยามีอาการหลุดๆแบบนี้ เขาก็ได้แต่ยิ้มกว้าง เมื่อคนทั้งสองเดินมาถึงที่ทำการคอมมูนมู่หานก็เป็นฝ่ายเดินเข้าไปด้านใน โดยซูเหยาขอตัวรออยู่ด้านนอก เนื่องจากเธอไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง แม้แม่น้องสะใภ้เธอนี่ดูมีความสุขจริงนะ แม่สามีเพิ่งจะตายยังไม่นาน ก็ไม่คิดจะไว้ทุกข์ แถมยังกล้าพาสามีเดินในที่สาธารณะอย่างหน้าไม่อายอีก เสียงหนึ่งในเพื่อนของจิวเหลียนพูดเหน็บแนมซูเหยา นกกาแถวนี้ ปากช่างไม่มีหูรูดเสียจริง เที่ยวแขวะคนเขาไปทั่ว ลืมไปหรือเปล่าว่า ครั้งก่อนเสียไปเท่าไหร่ หรือครั้งนี้ก็ยังอยากจะเสียเพิ่มค่าหมิ่นประมาทกัน ซูเหยาก็หาใช่ตะเกียงขาดน้ำมัน เธอก็โต้ตอบไปอย่างเผ็ดร้อน ทางฝ่ายเพื่อนของจิวเหลียนก็กำลังคิดจะตอบโต้ แม้จะไม่รู้ว่าหมิ่นประมาทคืออะไร แต่เธอจะยอมให้ใครมาลอยหน้าลอยตาตอกย้ำเรื่องเก่าที่ทำให้เธอถูกสามีต่อว่าได้ยังไง ภรรยาครับ รถไถกำลังจะเข้าไปในเมือง เพื่อไปเอาอุปกรณ์ทางการเกษตรพอดี พวกเราสามารถติดรถไปได้ครับ มู่หานที่ทำธุระเสร็จพูดขึ้น เมื่อเขาเดินเข้ามาใกล้ภรรยาคนสวย ทางด้านเพื่อนของจิวเหลียนที่คิดอยากจะตอบโต้กับซูเหยา เมื่อเธอเห็นว่ามู่หานเดินออกมายืนอยู่ข้างซูเหยา เธอจึงได้แต่ต้องกลืนความเจ็บช้ำลงไป ซูเหยาเองก็ไม่ได้คิดให้ค่าอะไรกับผู้หญิงกลุ่มนั้น แม้แต่หางตาของเธอก็ไม่คิดจะเหลียวแล เธอจึงได้เดินตามมู่หานไปขึ้นรถ ซูเหยาได้เอาผ้าโพกหน้าของตนเหลือไว้ให้เห็นเพียงลูกตาเท่านั้น เธอคิดว่าหากนำแว่นกันแดดออกมาใส่ได้เธอก็คงจะทำไปแล้ว เพื่อปกป้องดวงตาจากฝุ่นและแสงแดดที่ช่วงนี้เริ่มจะร้อนแรงขึ้นทุกวัน สามีคุณใส่หมวกไว้ค่ะ แดดช่วงนี้ร้อนมาก ซูเหยาพูดกับมู่หาน พร้อมกับที่เธอได้ยื่นหมวกสานปีกกว้างให้กับมือของเขา ขอบคุณครับ มู่หานยิ้มรับอย่างยินดี การกระทำของคนทั้งสองตกอยู่ภายใต้ดวงตาแห่งความริษยาของจิวเหลียนเป็นอย่างมาก เพราะเธอกับมู่ปิงไม่เคยมีการกระทำแบบนี้ต่อกันเลย ยิ่งช่วงนี้ยิ่งแล้วใหญ่ สามีของเธอที่ไม่ทำงานในนาเหมือนกับคนอื่น บอกแต่ว่าจะไปรับจ้างในเมืองซึ่งได้ค่าแรงดีกว่างานในไร่ ตั้งแต่วันที่มู่ปิงบอกว่าจะไปทำงานในเมืองนี้ก็เข้าวันที่สามแล้ว เธอก็ยังไม่เห็นว่าเขาจะกลับมา งานในบ้านทุกอย่างตอนนี้ก็ตกเป็นหน้าที่ของเธอทั้งหมด ไม่ว่าเลี้ยงหมูซักผ้า ทำอาหารให้ลูกลูกชายหญิงที่วันๆไม่เคยอยู่ติดบ้าน เธอรู้สึกว่ามันช่างเหนื่อยมากกว่าตอนที่แม่สามีมีชีวิตอยู่เสียอีก ซูเหยาแม้จะรับรู้ว่าได้มีสายตามุ่งร้ายมองมาแต่เธอก็คร้านจะสนใจ เอาไว้เมื่อไหร่ที่เข้ามาหาเรื่องเธอถึงที่ก็ค่อยจัดการก็แล้วกัน สองสามีภรรยานั่งอยู่บนรถไม่นานคนขับรถไถก็ออกรถ การเดินทางโดยรถไถก็ยังจัดว่าดีกว่าวัวเทียมเกวียน ในด้านความเร็วก็ยังเร็วกว่ามาก แม้จะต้องคอยเอามือคลุมผ้าที่ปิดหน้าไว้ไม่ให้ปลิวไปตามลมก็ตาม เดินทางมาครึ่งชั่วโมงก็เข้าสู่เขตอำเภอ ตามสถานที่บ้านเรือนต่างๆ ก็มีคำขวัญติดกันให้เต็มไปหมด แต่ว่าตอนนี้ซูเหยาไม่เห็นยุวชนแดงอีกแล้ว จะมีก็แต่ทหารที่เดินกันให้ทั่ว หรือว่าการปะทะกันระหว่างยุวชนแดงกับผู้มีอิทธิพลจะเกิดขึ้นไปแล้ว ซูเหยานึกย้อนในความทรงจำ ซูเหยากับมู่หานไม่ได้สะพายกระเป๋าหรือถืออะไร ที่เป็นการแสดงความพิรุธ ทหารแดงพวกนั้นก็เลยไม่มีความสนใจในตัวพวกเธอเท่าไหร่นัก มู่หานคะ เราแวะไปดูบ้านเดิมของฉันกันเถอะค่ะ ไม่รู้ว่าตอนนี้อยู่ในสภาพไหนแล้ว ซูเหยาพูดขึ้น เธอคิดว่าจะใช้บ้านเดิมเป็นจุดไว้สินค้าให้กับลูกค้าขาทองคำทั้งหลาย เมื่อมาถึงก็เป็นอย่างที่ซูเหยาได้คาดการเอาไว้ เธอเห็นสภาพประตูบ้านเปิดอ้าออก หญ้าเองก็ขึ้นสูงยาวเต็มลานบ้าน แต่สภาพด้านในของตัวบ้านไม่มีอะไรเสียหาย นอกจากประตูที่หลุดออกมาหนึ่งบาน นอกนั้นโดยรวมบ้านหลังนี้ยังคงจัดอยู่ในสภาพดีทีเดียว แค่ต้องทำความสะอาดครั้งใหญ่สักหน่อย วันไหนที่มีเวลา เราคงต้องหาทางมาจัดการเก็บกวาดบ้านกันสักหน่อยแล้วค่ะ ฉันจะเอาไว้เป็นที่พักสินค้าให้คนมารับที่นี่ ซูเหยาพูดความคิดของตนหลังจากที่เดินสำรวจรอบๆบ้านแล้ว หากว่าคุณทำแบบนั้น เราจะไม่มีปัญหาตามมาหรือครับ มูหานถามออกมาด้วยน้ำเสียงค่อนข้างกังวล คุณไม่ต้องห่วงเรื่องนั้นหรอกค่ะ ฉันจะบอกเรื่องนี้กับพี่ซิวหลานเอง รับรองว่าไม่มีปัญหาอย่างแน่นอน ซูเหยาพูดขึ้นใบหน้าแสดงความมั่นใจเต็มเปี่ยม ผมเชื่อคุณครับ แต่ถ้ามันมีปัญหาจริงๆ ผมก็พร้อมจะยืนอยู่ข้างคุณอย่างแน่นอน มูหานผู้แสดงจุดยืนของตัวเองออกมาบ้าง ขอบคุณนะคะ คุณน่ารักมากเลยค่ะ ซูเหยาพูดขึ้นอย่างไม่หวงคำชม มูหานเมื่อได้ยินสิ่งที่ภรรยาพูดกับตน ในหัวของเขาตอนนี้นั้น มีแต่คำว่าน่ารักน่ารัก เต็มไปหมด ซูเหยาที่ได้เห็นท่าทางของมู่หานแบบนี้ เธอก็รู้สึกอดที่จะเอ็นดูสามีขึ้นมาไม่ได้ เธอจึงได้เอามือไปบีบแก้มของมู่หานเบาๆ มู่หานถึงกับสะดุ้งเหมือนถูกกระแสของความร้อนวิ่งผ่านร่าง ทำให้เขาถึงกับยืนนิ่งอยู่กับที่ด้วยความตื่นตะลึง ภรรยาบีบแก้มเขา นี่ภรรยาเริ่มที่จะแตะต้องเขาเอง นอกจากวันที่เขาให้หอมแก้มแล้วใช่ไหม มู่หานคิดอย่างอิ่มเอม มู่หานคะ พวกเราไปโรงพยาบาลกันเถอะ ป่านนี้คุณหมอน่าจะกำลังกระวนกระวายใจแย่แล้ว ซูเหยาพูดขึ้นหลังจากปล่อยมือออกจากแก้มของสามีแล้ว ครับ พวกเราไปกันเถอะ มู่หานตอบออกมาอย่างใจลอย ในระหว่างที่ทั้งสองกำลังเดินผ่านตรอกแคบตรอกหนึ่ง ซูเหยาผู้ตาไว เธอได้เห็นว่าในตรอกเปลี่ยวแห่งนั้นมีชายสูงอายุคนหนึ่งกำลังถูกกลุ่มชายฉกรรจ์สี่คนรุมล้อมอยู่ ซูเหยาเมื่อเห็นแบบนี้ เธอรู้สึกอดไม่ได้ที่จะช่วยเหลือชายสูงอายุผู้นี้ เธอจึงได้ดึงชายเสื้อมูหาน เมื่อมูหานหันมาทางเธอแล้ว เธอจึงเอามือแตะปากตัวเอง เป็นการแสดงว่าให้มูหานเงียบ แล้วจึงเอานิ้วชี้เรียวสวยของตนชี้เข้าไปในตรอก ฉันจะตะโกนดังๆ หลังจากนั้น เมื่อคนพวกนั้นตกใจวิ่งหนีไป คุณรีบไปช่วยคุณลุงคนนั้นออกมาเลยนะคะ เธอกระซิบบอกมู่หานครับ มู่หานขานตอบเสียงเบา ทหารแดงช่วยด้วยค่ะ มาทางนี้เลยค่ะ มีคนกำลังจะถูกทำร้ายช่วยด้วยค่ะ ซูเหยาตะโกนเสียงดังออกมาอย่างสุดเสียง พร้อมกับทำท่าโบกไม้โบกมือให้ทหารมาตามทางที่ตนบอก ชายฉกรรจ์ทั้งสี่ถึงกับสะดุ้ง พวกเขามองไปที่ชายสูงอายุนั้นอีกครั้ง หลังจากนั้นพวกเขาทั้งสี่ต่างก็วิ่งหนีไปทางด้านหลังของตรอกแห่งนั้นทันที มู่หานเขาได้รอจังหวะตามที่ภรรยาได้บอกเอาไว้แล้ว ทันทีที่วายร้ายทั้งสี่จากไป เขาก็ได้เข้าไปช่วยชายสูงอายุคนนี้ตามที่ซูเหยาได้บอกไว้ล่วงหน้า คุณลุงเป็นยังไงบ้างครับ บาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่า มู่หานรีบถามชายสูงอายุคนนี้ออกมาอย่างรวดเร็ว พลางมองสำรวจชายคนนี้ไปด้วย คือฉันยังไม่ทันที่ชายสูงอายุจะพูดจบประโยค ท้องของเขาก็ร้องคำรามออกมาเสียก่อนอย่างไม่คิดรักษาหน้าให้เจ้าของเลยสักนิด คุณลุงหิวเหรอคะ ซูเหยาถามชายสูงอายุ ที่ตัดผมสั้นเกรียนเรียบร้อยที่เริ่มมีผมสีดอกเลาแซมด้วยน้ำเสียงเอื้ออาทร ใช่ ใช่ ลุงยังไม่ได้กินอะไรเลย ชายสูงอายุยอมรับออกมาตามความจริงอย่างเขินอาย ก็วันนี้เขาทำเรื่องนี้นั่น ทั้งวันยังไม่มีอะไรตกถึงท้อง เมื่อกี้ก็ว่าจะใช้เจ้าสี่คนนั้นไปซื้ออะไรมาให้กินสักหน่อย พวกมันก็ต้องรีบหนีหัวซุกหัวซุน เพราะความเข้าใจผิดที่ชายหญิงผู้มีน้ำใจดีที่คิดว่าเขาน่าจะกำลังโดนเจ้าพวกนั้นรังแกอยู่แน่ๆ เขาจึงได้พยักหน้าให้พวกมันหนีไปกันก่อน ถ้าอย่างนั้นคุณลุงกินสิ่งนี้เข้าไปก่อนนะคะ เอาไว้ฉันจะพาคุณลุงไปกินข้าวทีหลัง ว่าแต่คุณลุงบาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่า ฉันกำลังจะไปโรงพยาบาล คุณลุงลองไปตรวจดูหน่อยดีไหมคะ ซูเหยาพูดขึ้น พร้อมกับยื่นแซนด์วิชไข่ที่เธอทำก่อนออกจากบ้าน ให้กับชายสูงวัยพร้อมกับนมหนึ่งกล่อง เจียงเฟยที่ไม่เคยเห็นของกินหน้าตาประหลาดแบบนี้มาก่อน แต่ทว่ากลับดูน่ากิน เขาจึงได้ยื่นมือไปรับมาอย่างงงๆ แกะแบบนี้นะคะ ส่วนกล่องนี้ก็เจาะแบบนี้ คุณลุงลองกินดูเถอะค่ะ ซูเหยาที่เห็นท่าทางแบบนี้ของชายสูงวัย ก่อนที่เธอจะยื่นแซนด์วิชให้เธอจึงแกะให้ก่อน ส่วนนมเธอก็เจาะให้เช่นกัน อร่อย นี่มันอร่อยมากเลย มีแค่ไข่กับผักแล้วก็เจ้าแผ่นบางๆ ทำไมมันถึงอร่อยแบบนี้กัน ชายสูงอายุตอนแรกเขายังกลัวในการที่จะกิน แต่พอเขาได้ลองกัดและเคี้ยวเจ้าสิ่งที่เขาว่าประหลาดลงไปแล้ว เขาถึงกับรู้สึกถูกใจในรสชาติของมันมาก ที่สำคัญคือมันกินง่ายและไม่เลอะมืออีกด้วย อร่อยก็กินให้หมดนะคะ หากยังไม่อิ่มฉันก็ยังมีอีก หรือคุณลุงจะไปกินข้าวก็ได้ค่ะ ซูเหยาพูดขึ้นอย่างมีน้ำใจ เธอมักจะใจอ่อนกับเด็กและผู้สูงวัย สหายน้อย เธอใจดีเกินไปแล้ว ยุคนี้มีแต่คนรัดเข็มขัด มีแต่เธอนี่แหละ ที่กล้าหยิบยื่นของกินให้คนอื่นอย่างไม่หวง เจียงเฟยพูดขึ้นด้วยท่าทีและแววตาอ่อนโยน อายุของเขาปีนี้ก็เข้าห้าสิบปีแล้วลูกหลานก็ไม่มี เนื่องจากสมัยวัยรุ่นเขาเป็นพวกบ้าระห่ำจนเกินไป ชอบออกรบเป็นว่าเล่นรู้ตัวอีกทีก็สี่สิบกว่า หมดวัยที่จะหาคนมาร่วมใช้ชีวิตไปนานแล้ว เจ้าสี่คนเมื่อกี้ก็เป็นลูกน้องที่อุปการะมาตั้งแต่พวกนั้นยังเป็นวัยรุ่นเลือดร้อน เขานึกถึงตัวเองก็เลยรับเลี้ยงเอาไว้ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ก็แค่อาหารเอง จุดประสงค์ของมันก็คือทำให้คนกินอิ่ม เมื่อคนกินอิ่มมันก็ถือว่าเป็นการบรรลุหน้าที่ของอาหารโดยสมบูรณ์แล้ว ซูเหยาพูดขึ้นอย่างติดตลก ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟัง การติดตามและทุกๆความคิดเห็นของท่าน ก่อนไปฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจและท่านจะได้ไม่พลาดตอนใหม่ๆ โปรดติดตามตอนต่อไปค่ะ